ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฟังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุก กันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อม
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของครอบครัวพ่อน้อยกับแม่หนุ่ยนะคะ ก็ขออวยพรให้ชีวิตหลังเกษียณของพ่อกับแม่ได้พักผ่อนจากการทำงาน ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพวกหนูที่ได้ดูแลพ่อกับแม่ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือสัญญาของเรา
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน
ค่ะสวัสดีค่ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะ วันวานที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิของแก๊งสามนอ จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่เคารพพี่ๆนะคะ ที่เรียกแก๊งสามนอเนี่ย เพื่อจะกลบเกลื่อนความรู้สึก เศร้าๆในจิตใจของตัวเองค่ะ เพราะเราอยู่ด้วยกันมานานนะคะ พี่นี พี่หนุ่ย พี่น้อย จนกลายเป็นยิ่งกว่าความรักยิ่งกว่าความผูกพันแล้วอะค่ะ มันเป็นเหมือนพี่น้องที่มีสายใย เชื่อมเข้าหากันค่ะ ก็ขอให้พี่ๆทั้งสามนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นปู่ย่าตายายที่น่ารักนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็แวะเวียนมาเยี่ยมน้องๆนะคะ ถ้าโควิดสงบแล้ว น้องๆจะไปหาค่ะ รักมากนะคะ จุ๊บจุ๊บ
นะคะ พี่นีพี่น้อยพี่หนุ่ยนะคะก็เป็นคนที่น่ารักเป็นผู้ใหญ่ที่ ใจดีนะคะโอบอ้อมอารีแต่จำได้พี่หนุ่ยเนี่ยตอนที่อยู่หอผู้ป่วยในเนี่ยวีรกรรมแกสุดยอดเลยนะคะเป็นคนที่มีระเบียบสะอาดเรียบร้อยนะคะ
นะคะ เวลาเจอ
จำได้กระปุกฟอเซปสำลีเนี่ยโอ้เช็ดเงามากๆจนกระทั่งแบบส่องหน้าพยาบาลได้เลยนะคะอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะสะอาดแน่นอนพี่น้อยดีกว่าพี่น้อยนะเป็นคนหล่อเหลาเอาการนะคะ นอกจากเป็นพขลและเป็นหัวหน้าพขลจนปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดรถนะคะให้กับโรงพยาบาลนะคะจัดได้ดีมากๆเลยนะคะ
นะคะ
และพี่น้อยก็ยังเป็นช่างไม้นะคะฝีมือดีของโรงพยาบาลบ้านสร้างนะคะ
รถไฟชน
เนื่องในวันเกษียณอายุราชการนะคะ
จำได้เมื่อก่อน
หนูขออวยพรให้ป้านี ป้าหนุ่ย แล้วก็ลุงน้อย มีความสุขมากๆกับชีวิตหลังเกษียณนะคะ ทำงานเหนื่อย ทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้ว ต่อไปก็ได้พักอยู่บ้าน ท่านอยู่หนูดีใจ ท่านเกษียณไปหนูก็คิดถึง ถึงตัวเกษียณไปแต่ไฟยังแรงนะคะ
ในนามของตัวแทนน้องๆบริหาร พวกเราทุกคนอยากขอบคุณป้านี ที่ป้านีเป็นหัวหน้าที่ดี เป็นทุกๆอย่างให้กับน้องๆ ป้าไม่เคยบ่น ไม่เคยด่า ไม่เคยว่า แต่ป้าจะว่ากล่าวตักเตือนน้องด้วยเหตุผลทุกครั้ง พวกเราขอบคุณลุงน้อย ที่ไม่ว่าน้องๆ จะขอความช่วยเหลืออะไรลุงน้อยก็ไม่เคยขัด และเต็มใจช่วยทุกครั้ง ขอบคุณป้าหนุ่ยที่ถึงแม้เราจะไม่ได้คอนแทคงานกัน แต่ พวกเราก็รักและเคารพ ป้าหนุ่ยเสมอค่ะ